สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวานะครับ เช็คเครื่องของคุณ yupin นะครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยทางร้านได้ทำการแก้ไขให้เปิดติดแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นกันบ่อย J เจ็ด Prime นะครับ ชอบมีอาการเปิดไม่ติด อ่ะ พอแก้ไขเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทางร้านก็จะเช็คสภาพเครื่องให้ก่อนที่จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ มาดูที่จอภาพกันก่อน หน้าจอนะครับ สังเกตตรงด้านบนจะมีรอยขีดๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าจอเสียมาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องเลยนะ เสีย <coughs> เสียมาอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ทดสอบระบบสัมผัสนะครับ เช็คสัมผัสหน้าจอ ว่ามีตรงไหนสัมผัสได้บ้าง ก็สามารถสัมผัสได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่าตัวหน้าจอเลยนี่ครับอืมอ่ะสามารถสัมผัสได้นะครับ ปุ่มย้อนกลับ กดได้ ปุ่มเมนูนี่นะครับ ปุ่มเมนูกดได้ ปุ่มโฮม ปุ่มโฮมกดได้ ปุ่มลดเสียง กดได้ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ ปุ่มล็อกหน้าจอ ปุ่มล็อกหน้าจอกดไม่ได้นะครับ นี่ นี่เสียมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ล็อกหน้าจอกดไม่ได้โอเคต่อไปนะครับ มาดูที่ ระบบสัญญาณนะครับ ตรงนี้นะตอนนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ร้านอยู่นะครับ ใช้งานได้ แล้วก็ใส่ซิม เอ เอส ของที่ร้านอยู่นะครับ ซิม นี่สัญญาณขึ้นนะ แล้วก็เสียบสายชาร์จอยู่นะครับ ชาร์จเข้า ไฟเข้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็ลองโทรดูนะครับว่าโทรได้ไหม ลองโทรดู เปิดลำโพง
บริการยกเลิก เอส เอ็ม เอส
ลำโพงด้านบน ลำโพงด้านบนได้ยินนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ทำงานนะครับ ต่อไปมาดูที่กล้องแฟลชบันทึกเสียง กล้องนะครับให้ดูแฟลชก่อนแล้วกัน แฟลชใช้งานได้นะครับ แฟลชเปิดได้นะแล้วก็มาดูกล้องครับ อันนี้มันไม่ใช่กล้องของ ของโรงงานเดี๋ยวนี่นี่กล้องตัวนี้ ฮัลโหลทดสอบวิดีโอกล้องหลัง ใช้งานได้ไหม ฮัลโหลเช็คเช็ควิดีโอกล้องหลังเช็คเช็คฮัลโหลเช็ค กล้องหน้าใช้งานไม่ได้นะครับ ขึ้นว่ากล้องถ่ายรูปผิดพลาด เห็นไหมครับตรงนี้ อลองเปิดใหม่ดูนะครับ ตัวกล้องเซลฟี่ใช้งานไม่ได้นะครับ กล้องเสียแล้วนะ ต่อไป มาดูที่บันทึกเสียงไมโครโฟน กันบ้างนะครับ เดี๋ยวหาตัวแอปบันทึกเสียงก่อน นี่ตัวนี้บันทึกเสียง ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงไมโครโฟนด้านล่าง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสาม เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็ค อ่าลองฟังดู ด้านล่าง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสาม เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ฮัลโหล เช็ค อ่า บันทึกเสียงนะครับ ใช้งานได้ อ่ะ อย่างสุดท้ายเดี๋ยวแวะดูสแกนนิ้วนิดนึงนะครับ ว่าใช้งานได้ไหม ลายนิ้วมือ โอเค ลายนิ้วมือสแกนได้นะครับ นี่นี่ขึ้นตรงนี้นะ อ่ะเรียบร้อยครับ เครื่องของคุณ yupin เช็คเสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวที่เสียก็จะมีหน้าจอนะ แต่หน้าจอไม่มีผลอะไรมาก มีรอยดำๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อกกดไม่ได้นะครับ กล้องหน้าเข้าไม่ได้ ประมาณนี้ แต่ก็เดี๋ยวไว้แจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เช็คเครื่องเสร็จแล้ว ยังไงถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ